สวัสดีครับผม สวัสดีนะนะทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมพงษาในช่อง PONGSA Channel อีกแล้วครับผม วันนี้ผมพามาดูหมายหลังดุสิตครับ พามาเข้าหมายหลังดุสิตพามาเช็คดูครับว่ามีหมึกหรือเปล่านี่ ไม่รู้จะได้ตัวกันหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูผลงานกันได้เลยครับ ครับผมไปดูกันครับ นี่ครับเรามาซอยยี่สิบสองครับ ลงไปเลยครับตรงเข้าไปอย่างเดียวฮะ เข้าซอยยี่สิบสองนาเกลือแล้วก็ตรงเข้าไปอย่างเดียวครับ ครับตรงเข้ามาเลยครับ เข้ามาสุดซอยเลยครับ เราก็จะมาเห็น แยกข้างหน้าครับ เป็นบ้านริมผา ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็ตรงเข้าไปได้เลย ตรงนี้ครับ ซอยข้างบ้านริมผาเป็นคอนโดครับผม เราก็หาที่จอดรถได้เลยครับ แล้วเราก็เดินลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลงไปหมายดุสิตนะครับ เดี๋ยวเราลงบันไดไปให้ถึงสุด แล้วก็ออกซ้ายไปฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นหมายของหลังโรงแรมดุสิต ไปกันครับ ทางลงที่เหมือนข้างๆกับโรงแรม เคปดารา เราลงไปถึงสุดซอยสุดบันไดข้างล่างเลยครับ ครับถึงแล้วครับเรา ลงมาสุดนี้แล้วก็ออกซ้ายครับ ซ้ายมือเราฝั่งนี้ครับ หลังดุสิตอยู่ฝั่งนู้นครับ เราเลือกหมายตกตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นได้เลยครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆครับผม เดินเข้าไปจนสุด สุดถนนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหมายหลังโรงแรมดุสิต เราก็เลือกหมายได้เลย จะไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น หมาย หลังดุสิตที่เขาเรียกกันว่าหมายธงแดงครับ ตรงนี้ครับผมหมายธงแดง เตรียมอุปกรณ์นะครับผม สำหรับที่ใครยังไม่เคยตกหมึกนะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มตกหมึก พอเราเจิกเจิกเสร็จเราก็เก็บสายให้ตึงครับ ค่อยๆกอมาเรื่อยๆครับ ให้โยมัน ลอยมาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราสายตึงๆหน่อย เวลาหมึกจับครับ เราได้วัดได้ทันครับ เรารู้ตัวได้เร็ว เซนส์มันถึงมือเราได้เร็วครับ หมึกก็จะจับตามตอนที่เรากอกลับมานี่แหละครับ ถ้าเกิดตรงไหนมันไม่มีหินมันเป็นทรายเราก็ปล่อยจม ตอนที่โยเราจมลงครับ หมึกมันจะจับช่วงนั้นแหละครับ ลองสังเกตดูครับ ตามแนวหินผมจะไม่ค่อยใช้โยที่มันหนักมากครับ ผมจะใช้โย สองจุดสอง น้ำหนักมันไม่เยอะครับ เพราะเวลาเราตีเราก็ ไล่ระดับ ไล่ระดับหินมาเรื่อยๆ เพราะน้ำมันไม่ลึกครับผม ถ้าเกิดไป สองจุดห้า หนัก สิบ กรัมอย่างเงี้ยครับ มันจะจมไวหน่อย จังหวะไหนเราลืมตัวครับ ปล่อยไปปุ๊บ เข้าหิน โดนครับแล้วนะ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วครับผม
ว้าว
หนึ่งแต้มครับผม <laughs> หมึกหอมเล็ก หมึกหอมเล็ก หนึ่งผลงาน หนึ่งแต้มครับ ลองหาดูตัวต่อไปครับ เผื่อมี ตัวเล็กไปหน่อยครับ ไซส์เล็กไปหน่อย เก็บก่อนครับตัวแรก ตีเคล็ด ตีเคล็ด เดี๋ยวลองหาดูตัวต่อไปครับผม ติดตามชมกันต่อไปครับผม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนโย สีใหม่ดูครับผม สีนี้มันไม่จับ หรือว่ามันมีหมึกก็ไม่รู้ น่าจะมีหมึกมากกว่าครับ ถึงมันถึงไม่จับ อันนี้ก็เป็น สองจุดสอง ครับ อีกิคิง ตัวที่ผมซ่อมชบาใช้อะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับผม เงียบมากเลยครับ <laughs> ตัวเดียวแล้วหายไปเลย แปลกใจจริงๆหมึกพัทยาหายไปได้หมด การตกหมึกเป็นการฝึกความอดทน <laughs> กว่าจะได้แต่ละตัวครับ ไม่เจอฝูงนี่ตีจนแขนแทบหลุด วันไหนฟุกเข้าหลุมโดนตัวครับโห ไม้ต่อไม้ ไม้ต่อไม้ สนุกเลย วันนี้ผมพามาดูหมายหลังดุสิตนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เรามาเช็คดูว่ามีหมึกหรือเปล่าวันนี้ น้ำไม่ค่อยดีครับ น้ำมันขาวๆขุ่นๆครับ เหมือนน้ำจืดมันเยอะครับ วันนี้ก็มีผลงานไปตัวหนึ่งครับผม ตัวเล็กมากครับ ตั้งแต่ตอนเย็นครับ หนึ่งผลงานครับผม โอ้ น่าสงสาร <laughs> ตัวเล็กเหลือเกิน ก็ขอขอบคุณนะนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็เป็นหมายแนะนำทางเข้าหมายหลังดุสิตนะครับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆเดี๋ยวผมเอามาให้นานาชมอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผลงานด้วยนะครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ไปกันครับผม